สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีเป็นทางการค่ะ พี่น้อง มาค่ะ ถึงเวลากินไข่ลูก มื้อนี้ได้ไข่ลูกมาจากอันตลาดราตรีเด้อพี่น้องค่ะ มีพี่น้องเขาแนะนำมาบอกว่า สาวมนถ้าอยากกินไข่ลูกแซ่บไปตลาดราตรี ก็เลยไปลองเบิ่งแล้วพี่น้องค่ะ ก็รู้สึกว่ามันมีโต มันมีโตหลายอยู่พี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตลาดราตรีไปแต่เมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องค่ะ แต่บ่ได้กิน นี่นะคะ มันก็จะมีตัวอยู่พี่น้อง เนี่ย ตัวแบบนี้พี่น้องค่ะ นี่มันแกะเบิ่ง แกะเบิ่งเด้อพี่น้อง แจ่วเกลือ อันมันก็จะเป็นอันหัวไชเท้าดองเด้อพี่น้องค่ะ กินกับหัวไชเท้าดองเพิ่นว่า เจ้านี่มี หวาน หมากพริกหน่วยนำ นี่ก็คือพริกเกลือเด้อพี่น้องค่ะ ไข่ด้าน บีบบักนาวใส่มัน ใส่น้ำเด้อพี่น้อง เลยอยากให้มันเปรี้ยว ไข่ลูกที่ข้อยเคยกินสิแซ่บอีหลีนะ อยู่เขมรเด้อพี่น้อง อยู่บ้านแหลมข้อยไปต่อบัตรนะ แซ่บ อยู่หั่นนะ มีแต่โตงามๆ โตใหญ่ๆ มันสดนะ นี่ สิ่งที่มันอร่อย เอ้ย น่าเกลียด โทษเด้อพี่น้อง เอามาอุ่นเลยพี่น้อง ฮ้อนๆ มันคือแซ่บนะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ไข่ลูก แซ่บที่สุดคือน้ำมันเนี่ย อะไร พี่น้อง เอา ไปล้างมือ มันคาวนี่ ขนมอยู่ในตู้ฮะ ตู้เย็นน่ะ เบิ่งหม้อข้าวให้แม่นะ นึ่งข้าวไว้อยู่หั่น มันบอกว่ามีสองเจ้าเลยพี่น้อง อยู่ตลาดราตรีเนาะ แล้วข้อยบ่ฮู้ว่าเขาซื้อถืกเจ้าใด คน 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 เอากินบ่ไข่ฮะ ไข่เหลืองมัน กินโลด ชอบ ตอนแรกข้อยเข้าใจว่ามันเป็นขิงนะพี่น้อง
แม่นอีหยังเนี่ย
หัวไชเท้า ไข่ด้านนี่กินแล้วมันมักแค้นพี่น้อง ข้อยเลยบ่อยากกิน เอา
กินบ่
เพิ่นอยาก เขาอยาก
บ่อยากมาเล่นนำแม่ แซ่บๆ น้องมนต์เด้อพี่น้อง มันเป็นอีหยังแม่
ฉีกหม้อข้าวให้เนี่ย
ครับ ลองดูเด้อ กินแล้วใส่เลยเนาะ
ต้องปิ้นก่อนแล้วจังใส่ สิพาใส่มันเฮ็ดหยังล่ะ
ปิ้นเลยเด้ ปิ้นเลยเด้
ติ
เออ
ว่าแซ่บติเฮ้ย อันนี้แม่เอาให้ซะ
เออ มันกินน้ำ
ไข่เหลืองมันบ่เป็นหยังดอก เอ้า ยังมากก็กินแล้วก็มึนแค่นั้นแหละ
เป็นอิหยังไข่
ของกิน
ของกิน
บางคนก็ว่าให้ลูกกินเด้อว่ะ กินโลดลูก แซ่บอยู่พี่น้อง เจ้านี่ไข่เนี่ย
ตัวหลายอยู่แม่
นี่แหละ แบบนี้แหละมันแซ่บ เอาสิแกะให้เบิ่งเด้อ มันก็ยังเจอไข่เขาอยู่ ไข่หั่งๆ ถ้าตัวมันสิแซ่บมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง
เฮ้ย เสียงนะ
ฮ้อนเด้อเนาะ เปิดพัดลมเหื่อออก โอ้ย มีฮอดเสียงพิณเสียงแคนเนาะ บัดนี้จะแม่นม่วนแท้เนาะ พี่น้อง นี่ข้อยมักกินหม่องมัน นี่ ของอร่อยอร่อย อันนี้แม่เอาให้ เอานี่มาเอานี่เอา จะแม่นซอ เอา เขาให้กินบ่กิน กินแต่แล้วบ่อยากให้กินนี่ เอา
นี่ซื่อๆ ดอก แล้วไปเบิ่งแมคโคร
ยังบ่แล้วสิ
เอาเบิ่งก่อน บ่
ห้าง บ่ได้ สิไปโยนถิ่มเด้นี่ ช่วงที่มันมีลูกนี่อร่อย ผู้ใดบ่กินก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮาเขาก็กินกันเบิดนั่นแหละ ไม่ลองไม่รู้ ของเดียวนะ แต่ผู้ใดเป็นคนลาวเขาคิดว่ากินเกือบทุกคนน่ะ ผู้ใดคนลาว แต่คนไทยส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยกินดอก ไอ้เพชรลาวก็ยังบ่ค่อยมักแล้วอะ กินได้แต่บ่มักแล้วอะ ลาวจะกินเนื้อจระเข้ <laughs> บ่าวเพชรลาวพี่บ้า แล้วอันแบบวิดเปรตเด้อพี่น้องค่ะ อาหารเนื้อจระเข้ของอาหารแพงแล้วอะ มันเละแล้วตัวนี้
มีโตหลายอยู่บ่
มีอยู่ เกือบกู้โตหั่นล่ะ มันหักโตน้อย มันน้อย โตบ่ค่อยใหญ่
ข้อยก็ต้องเอาใจลูกข่อย เพิ่นอยากมานั่งนำแม่ ความหมาย อันนั่งแล้วก็กวนเขา กวน
ทืบขาแล้ว
ทืบขาใส่กล้องแล้วบัดนี้
ตั้งอยากมากวนคนตัวเนาะ
เออ อยากกวน
ข่อยก็เลยบ่แซ่บย้อนเจ้านี่แหละ แม่เอาให้นี่ แม่เอาให้นี่ เอาเด้ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งจอกเพิ่นน่ะคือกุมารเนาะ <laughs> คือกุมารทอง จอกเพิ่นไหม
มันเปียกน้ำ เปียกน้ำ
ตายเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
กินรสแม่แล้วค่อยเอาให้แม่มาให้
โอ้ ข่อยอิ่มแล้ว ข่อยกินหลายปานนี้ข่อยก็พอดีแล้ว ข่อยบ่ได้กินข้าว
เพิ่นสร้างสีสันให้ลุงป้าซื่อ เอามาสร้างสีสันให้ลุงป้าเบิ่งซื่อ
เอาล่ะพี่น้อง กินนั่นหน่วยสุดท้ายก่อน
ให้ลุงป้า
บ่ไหวคือกันละ มนก็กินบ่เก่ง กินบ่ค่อยเก่งดอก แต่ก็อยากโชว์ซื่อๆ
ได้ฮ้อนที่แม่เฮียจะพูด
ฮ้อน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ